ลูกร้อยเนี่ยราคาห้า ห้าร้อยหกสิบบาท
ใช่ พวกประมาณนี้แหละ
มันจะ ตรงนี้มันจะ เอาใบพัดไม่ใบพัดไม่รู้แหละมันจะซ้ำซ้อนกันหรือเปล่าไม่รู้แค่นั้นเอง แต่ถ้ามันไม่มีก็ทำถ้ามันมีเราก็ แต่ว่า เราก็ไม่เคยแต่ว่าทุกทีเราปิดอะมันไหล มันต้องไหลนะ แล้วมันก็เช็คมันก็บอกว่าไอ้เช็ควาล์วอะตัวนู้นนะเสีย ตัวนี้มันมีเช็ควาล์วสองตัวใช่ไหม
ไหน
ตัวเนี้ย
ไม่รู้นะผมเห็นตัวอยู่ตัวเดียวเนี่ย ก็เห็นตัวนี้อยู่นี่
เออ
สายปั๊มนี่
อืม มันก็ไหลปกติเขาก็ ลดต้นหมูต้นไม้
นี่ลองดูก่อน
มีปัญหาแต่ทีที่ว่าปั๊มลูกนี้ <coughs> ทำไมเปลี่ยนนะ
หืม
ไปเปลี่ยนถังแล้วแม่ง จึ๊ก ใส่ใส่ไปจึ๊ก
ตัวไหน
รู้ว่าที่ เขาต้มไม่ตัดไง เออ เดี๋ยวไปถอดแล้วก็ไปซื้อตัวใหม่มาใส่ พอซื้อตัวใหม่มาใส่เราก็ไม่ได้สังเกตไง
ตัวนี้เหรอ
อืม มาสังเกตทีหลัง บางทีเดินมาดูหลังว่างหลังบ้านเนี่ย ไม่มีใครใช้น้ำทำไมเสียงจึ๊กจึ๊กจึ๊กอยู่นั่นวะ เนี่ยตรงนี้มันขุ่นเละเลยเนี่ยเห็นไหม
อืมเขาขุดหาหมดเลยเหรอ
เราขุดลงตรงไหนใต้ต้นใต้ต้นใต้ ใต้ต้นมะนาวขุดเละหมด ตรงนี้อาศัยประสบการณ์ด้วย แต่ตรงนี้ชัดเจนเลยเนี่ย
รั่วแรงเลย
มันแม่มันน้ำมันซึมนี่มันระวัง แต่แรงที่สุดคือตัวนี้ ตัวนี้แรง
ไหลเลยเหรอ
ตัวนี้เออ